สร้างใหม่เมื่อห้าปีที่ผ่านมา เลยอันนี้จัดเป็นนิทรรศการ
ท่านเสด็จกี่ครั้งเนี่ย
ครั้งเดียวครับ
นะครับนี่เป็นเรื่องของ
ภารกิจการช้างเมื่อสามสิบปีแล้วเราย้ายสี่ห้าครั้งในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีปกติครับ
ปกติ
เลย
ปกติในพื้นที่เรามี
ธรรมนัสนี่ก็เป็น ว่า
มีประเภทไหนบ้าง ในประเภทเราใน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 ของเราอ่ะ
เอ่อ ในเขาสอยดาวนะฮะ สอยดาวเรามีตัวนี้ตัวเดียวเลยครับ
สูญพันธุ์สถานการณ์ล่าสุดที่ใกล้สูญพันธุ์ที่สุดได้ข่าวคือนับ สามแปดเรายังเก็บรักษาไว้อย่างดี ยังจำบรรยากาศตอนนั้นได้ว่า เจ้าฟ้าเจ้าท่านเสด็จขึ้นป่าเนี่ย ระยะทางประมาณสองกิโลไปน้ำตกชั้นที่เก้าวังพญาฝนก็ทำท่าจะตกประชาชนพระสงฆ์นิกรที่มารอรับเสด็จก็เป็นห่วงว่าจะนะครับปีสามแปดก็เก็บ ห้องทรงประทับรักษาไว้อย่างดีนะครับเป็นอาคารนิทรรศการ ทุกท่านครับ
เสี่ยงภัยจากช้างป่า ซึ่งจากข้อมูลที่จังหวัดจันทบุรีได้ให้ความช่วยเหลือผู้
ที่สอง ท่านผู้อำนวยการ ส่วนศูนย์ อนุรักษ์นะครับทุกท่านนะครับแล้วก็คณะวิทยากรตลอดจนการ เฝ้าระวังและผลักดันช้างป่าของช้างป่าห้าร้อย ห้าร้อยใช่ของเราทุเรียนน้อยไม่มีอะไรยั่วยวน นะฮะพอทุเรียนทางนู้นเริ่มส่งรวบรวมเป็นสถิติ พอไม่ได้รวบรวมเป็นสถิติเราก็หา เขาเรียกอะไรหา